ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน พบกันคือเก่า กับคนชนบทมื้อนี้มา ตีเขาหน้าเจ้าของ นะ ทีมงานมาซอย ตีแหงไว้ซื้อดอกพี่น้อง เพื่อล่อฝน นี่ตอนนี้รถ กำลังปั่นอยู่ นี่ก็โอ้ละเอียดดีอยู่ นี่ ดินมันซุ่ม ฝนตกมือ สองสามมือก่อน ใกล้สิแล้วละปั่นปั่นสิแล้วละ ส่วนทีมงานก็พักผ่อนแล้วบ้านแล้วแล้ว โอ้ นอนเล่นอยู่ฝั่งสระ คึมคึมฟื้นฝนสิตกกับปานนั้น วันเขาแล้วก็พักผ่อนกินข้าวแล้ว รอท่ารถปั่นเพิ่น บ่อยากปาไว้ ยันว่าเว <laughs> ทุ่งไร่ทุ่งนายามนี่มันก็ เพิ่งสิเดือนหกเดือนอิหยังล่ะพฤษภาเดือนห้า ลงมือเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันแล้ว ดินมันปั่นง่ายอยู่ ว่าดินมันซุ่ม เอ่อดินบ่แข็ง สิไปใส่ก่อนนี่ สิไปใส่ก่อนนี่
ไปกินบักดัง
ที่บักดัง อีหยังนี่คือหยัง
ปลาแดกตอนบ่ปลาแดกอันนั้นบ่เอาใส่หลาย
โอ้ บ่เอาปะปะ ว้ายทีมงานจะกินบักดังบาด ไป
บ่ได้กินดนละ
ให้พี่น้องเบิ่งบาดดิ
บ่ได้กินดนละ
เอาย่างไปนี่ละ ใส่ละพวกนั้นบ่มาบ่ โอ้ เบิ่งครับไปเบิ่งวิธีกินบักดังเพิ่นเพิ่นเคยกินนะ แต่ผมก็เคยกินอยู่แต่ว่าบ่ได้ใส่เครื่องปรุงคือเพิ่นนะ นี่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ ไปกินข้าวต้นเพิ่นว่า มันจักแซ่บว่าซั่น <laughs> อ่ะ ตอนนี้รถกับปั้นดินอยู่ พอดีละสิแล้วเลยละ บ่ นี่ครับ โคนบักดังเนี่ย บักดังสุก เป็นหมากไม้ตามธรรมชาติแต่กินได้อะ
โอ้ยหนุ่มอยู่เพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ
เกิดเนี่ยดีแล้ว
แต่ว่าคันมันแดดให้ไข่อยู่ให้หญ้ามันตาย ตามติดชีวิตคนกินบักดังเด้อบาด เอาเฮ็ดแนวใดบาด กินข้าวต้นเพิ่นว่า มันจังแซ่บว่าซั่น เอาลองเบิ่ง มาติดตามเบิ่งนำกันเด้อ สิกินแบบใดผมก็เคยปิดหน่วย บีบกินซื่อๆนี่แหละ โอ้มีเครื่องปรุง หลายอย่างเด้ พริกป่นปลาแดก ใส่ๆนี่บ่ เอา หลุ่นเบิ่ง โอ้บักดังสุกกองกองลงแห้ง
โอ้ยใครสิเอาหล่นได้
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวกองให้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาบัดนี้ผู้พูดเอาทวนเอาทวน
คนไหนมันสิหูใส่ตา
นี่ละเออนี่ละ เออ โอ
โอ้ย้
ยเอา ระวังน้ำดิมีน้ำ
ใส่ล่ะ คือบ่ถือล่ะ
โอ้ยหล่นหมดหล่นหมด ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย
เอาอีกเอาอีก
เอาไปก่อน แกะก่อน
เอาสนั่นบ่เอาสนั่นก่อนเนาะ
แกะก่อนแกะก่อนบีบใส่ถ้วย
โอ้
โอ้ยก่อนโอ้ยหมดขั้นเลย
ฮะ เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเพิ่นให้บีบให้เพิ่นนี่
บีบบีบ
เออบีบบ่
โอ้ยมันจะหมดขั้น
นี่บ่บีบบีบสินี่เลยบ่
เออบีบ
โอ้
ผมเพิ่มเดิมใส่หลด ลูกแห้งมันหวาน
เพิ่งสิได้เคยกินเด้อครับใส่ แจ่วใส่อันนี้เพิ่นว่า
โอ้ย
โอ้บีบเอาทั้งขวดเลยเนาะ
เออกระบีบตับตับตับใส่
โอ้นี่
มันมีกระบวงก็เอาใบอย่างเดียวสด
นั่นล่ะมันจังธรรมศาสตร์ กินบักดังเด้อบาดกินส้มบักดัง
โอ้ยหมดคันเบิ่งเลย
จังมัน
มาดอกผมบ่กินดอกบ่เคยกินดอก
คนเอาหมูมา
เดี๋ยวไปกินมันนี่จนว่าตั้งแต่ออกโรงเรียน
จักปีเหรอ
โอ้ย จักปีละ
สาวกว่าปีเลยเนาะ
ห้าสิบกว่าแล้วเดือน
เพิ่งจะได้มากินนี่
เพิ่งจะได้มากิน
โอ้
ห้าสิบกว่าปี
อ่า
มันจะเป็นยี่สิบปี ตั้งแต่สิบสองสิบสามพุ่นเนาะ
เนาะ สมัยเลี้ยงควายเนาะ
เออ
หมอกยามนี่ยามนี่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดนาเด้แต่ก่อน
เอ๊ะเลี้ยงควายได้นะฮะดิ
แม่นบ่ อ่า
ไล่ควายลงมา บ้าน
มาปั่นข้าวนาพี่น้อง ไอ้พอดี ทีมงานเพิ่นสิมาเฮ็ดอันนี้สู่กินนี่ เครื่องปรุงหมักดัง <laughs> หมักดังเลยพี่น้องหมักดังนี่ ไปเคยเห็นบ่เนาะ
โลดเหลี้ยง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 เอาโลด
ยุค ยุคเจ็ดสิบแปดสิบหูอยู่ครับนี่
อืม
<laughs> ลวงเลยพุ่นละไอ้ ยุคเก้าสิบพุ่นละ สิหูนะ หมากไม้นี่ ผลไม้ตามธรรมชาติแต่กินได้ หวานอมเปรี้ยวนิดๆเอาใส่หมูแดงล่ะ โอ้ บ่ทันพอ
ไว้ บ่ขนาได้หรอซ้ำ
โอ้
<laughs> บ่ขนาได้ซ้ำ
มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งน้ำกันหมู่กันเนี่ยบีบบีบใส่ถ้วยแล้ว โอ้ยังยังอยู่พี่
อู้ตายตายตายเหือแตกแล้วบัด
เอ้ยหอนเลย โอ้ยคือบ่เอามาเปกแก้มด้วย
แน่ลืมข้าวตัวล่ะพวกนั้นก็เลยบ่ยางมาเนาะ
ผิดบ่เลย
อ๋อมาเพชรก็ได้ดอกเบื่ออยู่ว่าหรอวะ
สดจะคำสองคำถือไปพุ่นก็ได้ บ่เบื่อนะของกินได้
โอ้ยน้ำลาย <laughs> ทั้งแต่บ่แม่นปลาแดกธรรมศาสตร์เนาะ
แม่น
ปลาแดกอันนี้
เออปลาแดกเขาปรุงแล้วมันสิ ออกรสหวานนะ
คือยังมีรสมีลายอยู่หั่นว่า
นี่ก็จอไปทิ่มไว้สินี่ล่ะ
บ่
อืม
บ่กินมาอยู่หน้าเลย
มันบ่ได้นอนหน้าเด้
บ่
ควายมันก็อยู่ในคอกเด้
บ่ พอแต่มาซองเบิ่งซื่อๆเอ้ยบางเสาร์คือยังเห็นอยู่ว่ะมันขี่มาบ่แม่นเนาะ
อืม ไป
เจ้าของ
บ่
ผู้หญิงนะอีอัน
ส่วนรถปั่นมันก็โอ้เสียงดังแต่งทอใส่คักได้นะ
จั่ว
จวดคัก ท้องฟ้าก็เมฆฝนโอ้ย เว้นให้แน่เด้อ จักสองสามมื้อพอให้หญ้ามัน เหลืองมันลามันเหี่ยวแน่ ขี้เมฆเต็มท้องฟ้าเลยพี่น้องเอ้ยอยู่จังได๋บัดนี้ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเอาเบิ่งบ้าน
เอาพอก่อน
ใส่หยังเออ
โอ้ยยังมันหอน
เอาเบิ่งบ้านนี้
ได้ล่ะ
บ่เคยเห็นเด้นี่บ่เคยอันนี้
เข้มบ่ใส่ปลาแดกแล้ววะ
โอ้ใส่ละซอสมาสุด สดเบิ่งก่อน อ่าใส่ใส่น้ำปลาไปแล้ว
บาน
โอ้
ตักแล้วบาน
คักเด้อบาด ใส่พริกป่นพร้อม
ผลแล้วบาน
อือหือน่ากินเด้นะ
หมดแดงได้บาน
แม่น โอ้
พ่อบ่
แล้วแต่
จุดจวดเด้อ
แม่นเอาจวดๆมันยังสวงวะ
อย่ามันเผ็ดแห้ง
อืม อืม
กินต้นแล้ว อยาก
<laughs> คืออยากมัน หลายปีเนาะ กำลังสิได้กิน
อืม
โอ้โห ซีมซีมเบิ่ง
หน่อยพด หน่อยพดบ่เข้มน้ำปลาอันนั้นเราจะว่าปลาแดกเราจะ
โอ้ยบ่น้อยหรอก เป็นได เกือบคือ
เป็นไดยังอันนี้บ่ทันได้ใส่อยู่
เออ ใส่แป้งนวลลงไป เออ มันยังแสบ
หมดแดงแล้วบาด
โอ้
มันออกสมๆหน่อยจังหน่อย
ตายเหมือนระบบปล่อยไปนี่มันขึ้นเลย
มันคือตายเลยครับมันเอาเนาะ
แม่นโอ้หมดแดงเลยนี่
มีหอนหมดดำเนาะ
เนี่ยใส่ไปเลย มี เขามันอยู่ในหันมีแต่แนวกินทั้งนั้นแหละ นี่
เลยละ
โรยมดแดงครับโอ้ใส่มดแดงพร้อม
หมดดำน้ำ
มีมดดำพร้อม อร่อย
เอา
สิมึงบ่
สิมึง โอ้ย นี่หัดไข่ร้อน
อืม อืม
คือดำนะบัด ดำหมดดำเนาะ อ๋อ
เบิ้งลองซีมึงบ่
เข้มเลยล่ะ น้ำปลาอุปแดกกันนะก็เข้ม
นี่บ่มีปัญหา เดี๋ยวเด้อ
สมบ่เนาะ สมบ่เนาะ
สมบักดังครับเนี่ย
สมบ่เนาะวะ
เด้อ
เข้มบ่
อืมพอดี อืม
สมบ่พอบ่
แซ่บ
ใส่อีกอ่ะ
สมพอดีอยู่ แม่น
ผสมก็ใส่อีก
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
พอกินเลย
อืม เพิ่นเพิ่มอีกเพิ่นว่ามันแซ่บแล้วว่าซั่น
เท่านี้ละ
เอาไปให้ทีมงานกินนำบ่
ไปนะถือไปคน
เนาะถือให้ผมเนาะ อืม ตัวนี้สะอ้อเนาะ
เจ้า
บ้านไผหน้าไผมีลองเบิ่งเด้อครับนี่เด้อ หมากดังเนี่ย ดีละครับมันสุกมันหมากช่วงนี้ล่ะ อีกหน่อยมันก็หลวงโรยครับ ลองลองเด้อกินได้กินได้ เนี่ยม้วนนี่กำลังสิสุกเนี่ยยังหลายเลยพูดหน่วยดิบ โอ้ได้กินอีกหลายมื้ออยู่เด้ ปีนี้จะได้จังหมากให้กินวะแต่ละปีบ่มีเด้ โอ้ เยี่ยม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 ไปะบ่าวนี่ เอาไปให้ทีมงาน ซีมน้ำมึง กับพึ่งกระซิบ มาเฮ็ดจากต้นเลยเลยครับนี่ <laughs> กินข้าวต้นเลยว่าซั่น เอาใส่หมูแดงอีกเพิ่มเข้าไป
ฮะ เพิ่มเพิ่มสม
อ่ะ
ออกสมนะนะ
อ่ะเดี๋ยวถือ ถังซอยมา
ไป
ไปบ้าน
น้ำบ่หลายเว้ย คือบ่ออกน้ำคือบ่ออกน้ำวะ
อุ้ยพอดีพอดี อย่าแต่ยามแล้วเนาะ
บ่น้ำดอก
บอกแล้วทีมงานปะ
ผู้บ่มักกับมันก็อันนี้
แสบเลย
เนี่ย
เพราะว่ามันขาดเผ็ด
แม่นอยู่ไปหอดคนยังเอาอีกเบิ่งชิมเบิ่ง
เดี๋ยว เออไปผลยังใส่อีกปะ ไปยัง
อืม
ถือดีดิเฮียเดี๋ยวบ่ได้กินดิ
มันบ่แม่นปลาแดกอันนั้นเนาะ
ฮะ
บ่แม่นปลาแดกธรรมดาเฮาธรรมชาติ
อืม <laughs>
เฮ็ดบ่อีกเนาะ
โอ้ทีมงานเพิ่นจม มามาบ้านเขาเอาให้ได้เพิ่นว่าได้ ไปบอกสู่เพิ่นฟังเด้ ว่าอยู่หน้ามีบักดังสุก โอ้ยเคยกินตั้งแต่สมัยน้อยๆสมัยเลี้ยงควายเนาะ อายุ ประมาณสิบกว่าปีพุ่นแล้วเนาะ
โอ้บ่ทันออกโรงเรียนเนาะ
แม่น แต่เดี๋ยวนี้ก็โอ้
ตำนี่บ่อยู่ข่อยได้นี่
แม่นสามสิบ
ต้องการข่อยใส่ อืม
สามสิบกว่าปีเพิ่งจะได้ซิมรสชาติอีกเทื่อนึง อ๋อ เมฆฝนฝนก็สิตกเพราะฝนบาด โอ้ตีดินแน่นอนเว้ย ละเอียดครับ
ยัง
มาบาดนี่
ไป ซื้อไปนำทางเด้
แสบเด้อเห็นบ่
มันบ่พอก็เอาอีกนะคุ
เออ
ตีแต่หมดแดงดำพูดว่า
<laughs> ไป
ตีแต่หมดแดงดำเนาะ
ไปย่างบาดนี่
โอ้ หมดแดงมันหมดแดงที่มันหมดดำ
มีหมูดำผสมพร้อมในร้านมันได้ ได้หลายรสชาติ <laughs> บ่แม่นห้างหมูแดงดิ โอ้ยบ่แม่น เอาลองเบิ่งบาด ถูกกาแฟท่านเก็บต้น ไปซิมเบิ้งบาน
เป็นพระเอกนี่
เอาพริกใส่อีกเด้อ
นี่เป็นพระเอกนี่คือฮอลลีวูดแล้วต่อไป
เพราะว่ามันขาดพริกอยู่ เอาเอาพริกลงอีกพริก
เดี๋ยวเงินก็แบ่งกันแล้วแบบ
พริกลงอีก
น่ะใช่ตัวน่ะ
แล้วล่ะ
มันจะกินปลาแดกขวดเลย
โอ้นี่ก็
ในขวดบอก
สังคมก้มหน้าอยู่นี่ บ่ยอมเจรจากัไผเลย ทีมงานนี่ได้เครื่องไฟเครื่องมันโอ้ย จะเป็นคัก
แต่ไทยก็มันยังยังเกี่ยวเกี่ยวบ่ได้เนาะ
อย่าส่วนกันเล่นไพ่เด้อ
บ่ได้มานำแม่นะ
ว้ายเอาอีก
เพิ่นเพิ่นแวะมาบ่หั่น
ฮะ
เพราะนั้นแวะมานี่บ่
เอาอีกละทำอีกละ
เออลืมข่าวแต่ละ
นี่นี่กูบ่แล้วให้รถตี้กูฮอดแต่ด้นละติวะ
เออใส่เผ็ดๆเลยเพราะว่ามันบ่มีรสเผ็ดเลย
แต่ก็บ่มีมดดำ
เออแซ่บนี่บ่
มีมดดำบ่บ่ด้นบ่ได้
เนี่ยตัวนี้ก็มีได้บักดังเห็นบ่ พุ่นเด้ เดี๋ยวสุกเป็นเหลืองๆเลย พุ่น โอ้บัวปีนี้เกิดหลาย เต็มสาเลย นี่เขาเท่า แสบได้เท่าน้องนี่ มันทางน้ำตื้น เท่างามสม
ไข่แบบใหญ่เนาะ
ฮะลงมาพี่เบิ่งบาทนี่ เอาอันนั้นมานำเลยท้อง
โอ้มันจะบอกตัว
เออเออเออเสียงเสียงเนี่ยเออปีนทางนั้นละเอาไปข้างพุ่นละสลาก
ได้แล้วข่อย ข่อยมีแต่คน ข่อยเป็นพระเอกถือแต่ขวด
<laughs> มันบ่คือบักคาลีนเด้ มากอันนี้ อืม เพิ่มเข้าไป ในโลบในโลบจากปีว่าสิมาสัมผัสรสชาติตัวนี้อีกเทื่อหนึ่งนะวะ นี่แหละ กำลังสิพึ่งมากินได้นี่ บักดังส่งเครื่องขึ้นน่ะ <laughs> บักดังส่งเครื่องโอ้ยบอกอี มาองบาทเนี่ย
เบื่อตายหาแล้ว
บ่เป็นหยัง เอ้
เบื่อตายหาแล้ววะกินบักดังกับแกม
นี่ครับ
เออ
โอ้ย
อุ้ย บักดังส่งเครื่อง
เออมันกินบักแง่วนะแม่
กินถุงซะ
ก็แม่พออยู่สิ
เออก็บักแง่วเนาะ
บ่เคยกินจักเทื่อ
เออบักแง่วบ่ทันได้กินเด้
ไข่มดแดงแล้วมีพร้อม
อ่ะมาเนี่ย
เอ๊ะบ่มีหยัง มาได้น้ำ
มันตรงปลาแดกนะปลาแดกหนัว
บักดังส่งเครื่องบัด
เนี่ยปลาแดกกันตัวเข้มเลย
เออปลาแดกเอามันอยากเข้มจ้ะ
มา กินบักดังส่งเครื่องนำกันพี่น้อง
ปลาแดกเขาหั่นละปลาแดกแม่พ่อนน่ะน้องพ่อนโอ้ยังเกาะ
ที่เบิ่งเลย เทื่อแรกขึ้น
ซี่เมืองบ้าน จักเท่าใดปีจึงจะได้สัมผัสรสชาติ
บ่สมปานใดว่ะ
ว่าได้กินบักดัง เบิ่งมันแสบบ่
มันจำบ่ได้เลยนะ
บ่นัว
มันนานตั้งแต่สมัยเลี้ยงควายเนาะ
เนี่ยกระมกหน้าตั้มกิน
อืม
ฮะ
แซ่บเลยกระมก
โอ้ตั้มขมุกอีกเนาะ
อืม
ไอ้ขมุกเขาว่ายาตั้งแต่เปลือกต้นมะขอนะ
เดี๋ยว เกลือประกอบอ่ะ โอ้ยแซ่บ
แซ่บเหมือนกันนะ
มามาลองลองมึงพี่น้อง
สมไปจังหน่อยเนาะ
อืม สมอีกจังน้อย
บักดังส่งเครื่อง มี พริกป่นปลาแดก หมูแดงเด้อนี่เด้อ
มันดำพอ
หมูดำพร้อม <laughs> มันหายาก ลองมึง
ไม่มาก็บ่นัวว่ะ
เอาอีกส่วนน้ำป่า มันดูดไปจ้ะ
ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ ตามพูนให้หน้าเฮาล่ะมันมีย่ำเนี่ย ที่มันสุกอ่ะ อืม
ใส่อีกคนจังหน่อย
เออเออ
ก็จังเป็น เป็นจังไดดอก
ตัวกันมีเกลือครับอยู่
อืม
อืม
เอ๊ะก็พกกันเพื่อมันชูรส้
โอ แซ่บนี่ว่า
แดงกับไข่น่ะ
ฮะ
ไข่มันแดงทั้งสองอันหมดเลยบ่เบิ่ง
โอ้นะโมพุทธายาเนี่ย
นะโมพุทธายะ
หนัง
อืม จระเข้ฟาดหางลงเลย
เรื่องน้ำโมพุทธายะไป
อืมฟาดขาแรงจัง
อืม
นี่นี่ปิดเอาแนวนี่บัดนี้ ปิดเลย มันยังไม่ยาก ออกไปเลยแนวนี้ ตัดเป็นท่อนแนวก็ตอกเอา
อัดใจในเนาะ
อืม
ยะ
นี่บัดนี้
บ่คิดว่าสิแซ่บปานนี้เด้
มันยังไม่ยาก
เนาะ
มันลวงบักพริกแล้วบัด
บ่ลวงผู้ดี
บ่อยากเชื่อ
ใส่ล่ะคือให้ผู้เดียวหั่น ไม่ต้อง คือให้เฮาผู้เดียว
ให้ไผละผู้เดียว
ไม่กุ้งกับบ่เขาจะสนกับบ่กิน
เหล้าไหมโตเอาหรือบ่
ทำแล้วนะทำตัว
โอ้ยข่อยเอาอยู่รถพุ่น
บ่ อันนี้บ่ทันสิก
ตัดเป็นท่อน
เออ
โอ้ยอย่าเสียง่ายเด้อเหล่าเอ้ย
มันตุบงอก่อนหน่อยนึงตั้งนานมันเนาะเนาะ
เออ
ฮะ
เนาะ
ฮะ
หมดแดงกับหมดดำเว้ย
หมดแดงผสมหมดดำ
เห็นอยู่มีลงดำมันรอไปทั้งเทิง
นี่นี่
มันหายาก
บ่เป็นน้ำพริกเด้อพี่น้อง หมดเด้อเนี่ย
อือเฮ็ดละมัน ให้เขาใช้หลายพูด
พอดีพอดี
เออแต่ไข่มันแดงก็โต
อืม
เออ
อืม เออทีมงานพอใจหลาย ได้กินเอ่อหยังอ่ะ บักดังทรงเครื่อง
ผมมาดัง
<laughs> สมบักดัง โคตรฮะ
เอ้ยดัง ตั้งแต่สิบสองสิบสามปีพุ่นเนาะ อายุ นั่นแหละมากิน
หาที่ปัวเลย
เฉพาะอายุสิบสองสามปีกินนะ
อืม
เว้นว่างจากหัน
ไม่เลี้ยงข้วย
เกือบ เดือนนี้สามสิบกว่าปี เนาะ
ห้าสิบแล้วห้าสิบกว่าแล้ว
บ่เว้นว่างจากหันเนาะ
เออประมาณนั้นละ
ก็สิบสองสามปีห้าสิบลบสิบสาม
แล้วเว้ย
นั่นแหละ จากปีสิได้มาสัมผัส
ไอ้สิ่งเลี้ยงกล้วย
สุดยอดเลย
แต่ป้ามันได้ผล
ก็พูดแล้วตั้งแต่
น่าน
ว่าที่สอนผมเด้
แสบหลายครับ
เออพุ่นล่ะทำไม
แสบหลาย
มันหลายกว่าหันนี่
เอาการกันยัง <laughs> นี่
มันหลายกว่าหันนี่
หมักดังเด้อหมักดังเด้อ
หลายกว่าหัน
มาพี่แล้วบางแค้นบางคืนเนี่ยลงไปพุ่นละเพิ่นฮอดหน้าที่ทรงแล้ว
หมักดัง
หน้าไต่หน้าพอแอน
หากินได้ตามโพนเด้อตามเอเขาอื่นหยังล่ะอีสานบ้านเฮาอื่นโพนเด้อัน นั่นน่ะสูงๆซั่นน่ะ
แล้วอยู่ตรงสู้พศสามศูนย์
นั่นน่ะ
ที่ปีมัน
โอ้ small mountain บ่